สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงการเชื่อมต่ออุปกรณ์จาก Home Assistant ไปที่แอป Google Home นะครับ เพื่อให้เราสามารถสั่งงานอุปกรณ์ผ่านแอป Google Home ได้ และสามารถสั่งงานผ่านเสียงผ่าน Google Assistant ได้ครับ สิ่งที่จะต้องมีในการทำตามคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ 1 คือบัญชี Google ของเราที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Google Home ครับ และ 2 นะครับ คือ Domain Name ของ Home Assistant ที่ผ่านการ Certificate SSL เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆมีครบทั้ง 2 ข้อนี้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปของผมได้เลยครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับโดเมนที่ผมใช้อยู่ในการเชื่อมต่อ Home Assistant นะครับ เป็นโดเมนที่ผ่านการ Certificate SSL เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นว่าการเชื่อมต่อปลอดภัยแล้วครับ ให้เรา Copy โดเมนกับพอร์ตไว้ครับ แล้วก็ไปที่ Notepad ครับ ไฟล์ Notepad นี้ผมจะใส่ไว้ใต้ description นะครับ ให้เราโหลดไปใช้ ให้เราวางโดเมนนี้ที่ 3 จุดนะครับ ตามที่ผมวางไว้เลย เห็นว่าเราวางครบแล้วนะครับ 3 จุด ให้เราไปที่เว็บไซต์ที่ผมใส่ไว้ที่ข้อที่ 1 เลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ให้เราล็อกอินด้วย Gmail ของเราเลยครับ ต้องเป็น Gmail ที่เราเอาไว้ล็อกอิน Google Home ด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปกด New Project เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยครับ ขึ้นหน้านี้ให้เราติ๊กที่ yes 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 ทั้ง 3 จุดเลยนะครับ แล้วก็กด agree and continue เลยครับ หน้านี้ให้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราเลยครับ ผมจะตั้งเป็น Text to Home ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยกับ Thailand เลยครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วให้เรากด Create Project เลยครับ หน้านี้ให้เรากดคลิกที่ Smart Home ครับ แล้วก็กด Start Building ครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ให้มันสร้างโปรเจกต์ให้เราครับ เมื่อมันสร้างเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาครับ ให้เราไปที่จุด 3 จุดด้านขวามือกด Project Setting ครับ แล้วก็ให้เรา Copy Project ID ที่ขึ้นมาตรงนี้เลยครับ Copy แล้วก็ไปที่ Notepad ครับ วางที่ 2 จุดนะครับ ตามที่ผมวางไว้เลย จะมีข้อที่ 3 กับข้อที่ 7 ครับ ไปที่หน้า Overview ครับ แล้วก็ให้เรากด Build Your Action ครับ หลังจากนั้นกด Add Action ครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับ ตรงนี้ให้เราไปก๊อปข้อที่ 2 ของ Notepad ครับ ไปวางได้เลยครับ เมื่อวางแล้วให้เราไปกด Save เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่หน้า Overview ครับ หลังจากนั้นให้เรากด Set up Account Linking ครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมี 4 จุดให้เรากรอกนะครับ ก็ให้กรอกตามนี้เลยครับ ตรง Client Secret นะครับ ให้เราใส่รหัสอะไรไปก็ได้ครับ เมื่อเราวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด next ไปได้เลยครับ ตรงนี้ให้เรากด next เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ scope นะครับ scope แรกให้เราใส่ Gmail ของเราครับ หลังจากนั้นให้เรา add scope เพิ่มนะครับ ตรงนี้ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้ครับ ผมจะเป็น Tech to Home ครับ หลังจากนั้นกด next ครับ แล้วก็กด save ครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ Overview ครับ แล้วก็ไปที่ Name Your Smart Home Action ครับ แล้วก็สร้างชื่อที่เราจะเอาไว้ใช้ครับ ของผมสร้างเป็น Tech to Home ครับ แล้วก็กด Save โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่หน้า Test ครับ เพื่อดูว่าชื่อมันเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ไหมครับ จะเห็นว่าตอนนี้ชื่อมันเปลี่ยนมาใช้เป็น Tech to Home ตามที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้แล้วครับ ในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปไปเว็บไซต์จากข้อที่ 6 ครับ ตรงนี้จะเป็นเว็บไซต์ของ Google Cloud Platform นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากด Agree กับ Email Update ให้ติ๊กถูกไปเลยครับ Agree and Continue ครับ โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้เราคลิกที่ Select All Project นะครับ แล้วก็เลือกที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เลยครับ โปรเจกต์ที่เราสร้างไว้ในเว็บเมื่อกี้ครับ หลังจากนั้นมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาครับ ให้เราไปกด Create Service Account นะครับ เพื่อสร้าง Service ใหม่ ตรงนี้ให้เราใส่อะไรไปก็ได้ครับ ผมจะใส่เป็น Text to Home ครับ เพื่อความง่าย หลังจากนั้นกด Create and Continue ครับ ตรงนี้ให้เราเลือกดีๆนะครับ ให้เลือกตามผมนะครับ ผมจะเลือกเป็น Service Account Token Creator ครับ เมื่อเลือกแล้วก็ให้เรากด Continue ครับ ส่วนตรงหน้านี้ก็กดดันได้เลยครับ ให้เราไป Manage Key ก่อนครับ กด Add Key ครับ แล้วก็กด Create New Key ครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นไฟล์ JSON นะครับ แล้วก็กด Create ครับ เมื่อเรากด Create แล้วนะครับ มันจะ download ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อไปให้เราไปที่ไฟล์ที่เรา download มาเมื่อกี้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นชื่อนี้นะครับ Service Account ครับ แล้วก็ Copy ไฟล์นี้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ Samba Share ของ Home Assistant ของเราครับ ไปที่ไฟล์ config ครับ แล้วก็กดวางได้เลยครับ ต่อไปให้เรา Copy สคริปต์ข้อที่ 7 นะครับ Copy ไว้ แล้วก็ไปที่ Home Assistant ครับ หลังจากนั้นไปที่ไฟล์ Editor ครับ แล้วก็ไปที่ configuration.yaml ครับ แล้วก็กดวางสคริปต์ข้อที่ 7 ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดบันทึก แล้วก็ไป Restart Home Assistant 1 รอบครับ เมื่อเรา restart แล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่แอป Google Home ได้เลยครับ เมื่อเข้าแอปมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่เครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านขวามือครับ แล้วก็คลิกที่ตั้งค่าอุปกรณ์ครับ แล้วก็คลิกที่ใช้กับ Google ได้ครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกตัวที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า Test ครับ แล้วก็ชื่อที่เราตั้งไว้ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราใส่ User กับ Password ของ Home Assistant ครับ ก็ให้เราใส่ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นมันจะให้เราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เราต้องการครับ ใน Home Assistant ของผมมีอุปกรณ์ทั้งหมด 5 ตัวครับ แต่ว่าผมจะเลือกใช้แค่ 2 ตัวครับ เป็นไฟห้องนอน กับไฟห้องนั่งเล่นนะครับ ก็ให้เราเลือกตัวที่เราต้องการ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดถัดไปครับ จะวางไว้ห้องไหนก็แล้วแต่เราเลยครับ แค่นี้การเชื่อมต่อ Home Assistant กับ Google Home ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสสั่งงานด้วยเสียงดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า โอเค ปิดไฟห้องนอน โอเค เปิดไฟห้องนอน โอเค ปิดไฟห้องนั่งเล่น
ได้เลยกำลังปิดไฟห้องนั่งเล่น
โอเค เปิดไฟห้องนั่งเล่น
โอเคกำลังเปิดไฟห้องนั่งเล่น
จะเห็นว่าผมสามารถสั่งงานผ่าน Google Assistant ได้นะครับ สำหรับการเชื่อมต่อ Home Assistant ไปที่ Google Home ก็จะมีขั้นตอนประมาณในคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ